ถ้วยกระเบื้องที่แขวนในบ้านของชาวมอแกลนนั้น เป็นอัตลักษณ์พิเศษที่สำคัญของชาวมอแกลน ที่ไม่พบเห็นในกลุ่มมอแกนหรืออุรักลาโวย ชาวมอแกลนเรียกว่าถ้วยตายาย เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย พิธีไหว้ตายายถ้วยของชาวมอแกลนจัดเป็นพิธีสำคัญประจำปี จัดขึ้นในเดือน 4 ทางจันทรคติ โดยในช่วงเวลากลางวันจะจัดพิธีขึ้นบริเวณป่าใกล้หมู่บ้าน มีผู้เฒ่าชาวมอแกลนเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม พิธีเริ่มจากการตั้งเสาไม้ไผ่4เสา ทำคานเล็กๆ และเอาแผ่นไม้ปูทำเป็นแคร่ หลังจากนั้นก็นำใบตองปูลงบนแคร่ แล้วนำของเซ่นไหว้ เช่นข้าวหลาม1กระบอก แกงที่ทำจากเนื้อเต่าบก ไก่1ตัว เหล้า1ขวด ขนม หมาก พลู ธูป เทียน เมื่อเตรียมของเซ่นไหว้เสร็จแล้ว ผู้เฒ่าก็นำถ้วยใบเล็ก มาวางด้านล่างแคร่ ฉีกไก่และนำของเซ่นไหว้ต่างๆที่เตรียมไว้ใส่ลงในถ้วยนั้น พิธีนี้ถือเป็นพิธีกลางที่ไหว้เจ้าที่และวิญญาณทั่วไป ส่วนพิธีที่จัดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนนั้น เป็นพิธีของแต่ละครอบครัว ซึ่งพ่อหมอผู้เฒ่าจะทยอยประกอบพิธีไปทีละบ้านจนครบทั้งหมู่บ้าน โดยจัดเตรียมข้าวปลาอาหารหวานคาวไว้ เชิญมาเพื่อให้สมาชิกในบ้านอยู่สบายไม่เจ็บไข้ได้ป่วย มาในระยะหลัง พิธีดังกล่าวลดน้อยลง เพราะแทบจะไม่เหลือพ่อหมอผู้สืบทอดการเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมอีกแล้ว นอกจากนั้นในช่วงสึนามิ ถ้วยตายายก็สูญหายหรือถูกซัดแตกกระจายไปโดยคลื่น เมื่อขาดถ้วยตายายก็เหมือนกับขาดศูนย์รวมจิตใจของสมาชิกภายในบ้าน และพิธีกรรมที่ซ่อนเงื่อนไขในการรวมตัวทำกิจกรรมสำคัญก็สูญหายไปพร้อมกันด้วย